มาดูกันค่ะ ทักษะในวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นี้จะมีเลขอะไรกันบ้างลอตเตอรี่ในครั้งนี้นะคะ ในวันที่ 16 กรกฎาคมเนี่ยนะคะ จะตรงกับวันพุธแรม 6 ค่ำเดือน 8 ซึ่งเวลาลอตเตอรี่ออกวันพุธเนี่ยนะคะ อาจารย์รักษ์เนี่ยนะคะ มักจะเอาเลขคู่มิตรของวันพุธมาก็คือเลข 2 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลขเด่นเลยนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งคือเลข 7 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เรียกว่าเป็นเลขของคู่เงินเลย ส่วนเลขที่ตามมานะคะ ที่จะเป็นโชคลาภให้สำหรับในวันพุธเนี่ย มันจะมีเลข 5 ค่ะ แล้วก็เลข 1 นะคะ แล้วก็อิทธิพลนะคะ ตัวเลขที่จะมีอิทธิพลสำหรับวันพุธจะมีเลข 4 แล้วก็เลข 3 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเลขนะคะ ที่จะบอกว่า มีเลขอะไรบ้าง เรามาจับคู่กันเลยค่ะ คู่เงินจะเป็น 2 7 คู่โชคลาภค่ะ ก็จะเป็น 5 4 นะคะ แล้วก็คู่อิทธิพลจะเป็น 1 3 ทีนี้เรามาจับคู่ในทักษะกันนะคะ ทักษะเนี่ยจะมี 2 ชุด ก็จะมีชุดแรก 2 4 2 1 4 3 แล้วก็ 4 1 ค่ะ ส่วนชุดที่ 2 ค่ะนะคะ ก็จะเป็น 7 2 7 3 1 7 แล้วก็ 5 3 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดจับคู่นะคะ ส่วนตัวเลขที่อาจารย์ลักษณ์ ชอบมากๆ อาจารย์ลักษณ์ชอบตัวนี้ค่ะ 41 นะคะ อันนี้ชอบมากเลย อีกอันหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวเลขที่อยู่ในใจ 53 แล้วก็มีตัวนี้อีกนิดนึง อันนี้เป็นตัวเลขลังเลลังเล แต่ก็เป็นตัวเลขที่อาจารย์ลักษณ์ให้ความสนใจนะคะ เอาละค่ะ ทุกท่าน ขอให้ทุกคนที่ชมคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยรับทรัพย์รับโชคได้เป็นเศรษฐีได้เป็นเจ้าสัวกันทุกหน้าทุกคนเลยทีเดียว ครั้งหน้านะคะ มาพบกันกับรายการทักษาพารวยกับอาจารย์ลักษณ์ค่ะ